สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดถึง เรื่องลิขสิทธิ์นะครับบางทีเราไปถ่ายคลิปแล้วเจอบางทีเราไม่ได้เอาเพลงที่ผิดลิขสิทธิ์ใส่เข้าไปนะครับที่มีลิขสิทธิ์ใส่เข้าไป มันจะมีหลายแบบนะครับลิขสิทธิ์เนี่ยอันนี้คือผมโดนก็โดนบ่อยๆก็คือบางทีผมก็ไปไลฟ์ฟุตบอลเนี้ยไปถ่ายฟุตบอลฟุตซอลแล้ว ไม่ว่าจะบางทีฝ่ายจัดเปิดหรือบางทีข้างๆเปิดเพราะว่าที่ ผมไปถ่ายเนี่ยส่วนใหญ่ก็มันเป็นตลาดนะครับเป็นตลาดอาหารที่ไว้คนมาเดินซื้ออาหารกันด้วยแล้วก็จะมีร้านเนี่ยเปิดเพลงแล้วบางครั้งเนี่ยเพลงที่เขาเปิดเนี่ยมันก็แทรกเข้ามาในตอนเราไลฟ์นะครับ เวลาที่เราอัปโหลดขึ้นไปเนี่ยผมก็จะแนะนำให้เป็นไม่เป็นสาธารณะก่อนแล้วก็จะมันก็จะขึ้นมาเช็คเพื่อให้ YouTube มันตรวจสอบก่อนนะครับเขาตรวจสอบเขาดูจะว่ามีการร้องเรียนเรื่องนะเราก็ดูรายละเอียดตรงนี้นะครับเพราะการร้องเรียนมันมีหลายแบบอันนี้ก็คือไม่ได้รับผลกระทบการอ้างสิทธิ์คอนเทนต์ในวิดีโอนี้ จะไม่ส่งผลกระทบต่อช่อง ไอเวลาผมเจออย่างนี้นะครับผมก็ จะเลือกวิธีการลบเพลงออกนะครับเพราะจะมาข้อรายละเอียดเขาจะมีบอกอยู่นะครับว่า พบเนื้อหาระหว่างตรงเนี้ยช่วงเวลานี้นะครับ นะแล้วก็จะมีให้เราเลือก ตัวเลือกคือตัดส่วนนี้ออกเปลี่ยนเพลงหรือปิดเสียงเพลงนะครับ หรือโต้แย้งคุณจะโต้แย้งก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะเลือกปิดเสียงเพลงเขาจะไม่ได้ปิดทั้งหมดนะครับเขาจะปิดเฉพาะช่วงเวลานี้ นะครับเพราะถ้าเราไปตัดออกปุ๊บเนี่ย ไอเกมการแข่งขันมันก็จะ ไม่มันสะดุดไปนะครับถ้าเกิดใครก็อยากจะดูนะมันก็จะหายไปเปลี่ยนเพลงก็วุ่นวายนะไม่ได้ใส่เพราะว่าจริงๆผมไม่ได้ต้องการเสียงเพลงผมต้องการแค่เสียง เสียงเชียร์เสียงอะไรนะครับ เราก็ผมก็เลือกปิดเสียงกดเข้าไปหนึ่งครั้ง ตึ๊บๆก็จะมีช่วงเวลาที่บอกนะครับแล้วเราก็เลือกต่อไป เลือกปิดเสียง แค่นี้นะครับ มันก็จะประมวลผลต้องใช้เวลาพักหนึ่งนะครับแล้วแต่บางทีก็เป็น20 นาทีบางทีก็เป็นชั่วโมงนะครับแล้วเราก็จะใช้ได้เองแล้วนะครับพอเรา มันเปลี่ยนระดับการเปลี่ยนว่าตรงนี้ไม่มีปัญหาแล้ว พอเรา นะครับอันนี้เราปิดได้เลยนะครับพอถ้ามันเนี่ยมันก็จะกลับมา เป็นปกตินะครับก็คือจะไม่มีมันกำลังตรวจสอบอยู่เงี้ยแล้วพักหนึ่งเราเปิดมันก็จะไม่มีนะครับแล้วก็ค่อยมาเปิดให้เป็นสาธารณะแล้วก็เปิดสร้างรายได้ แค่นั้นนะครับง่ายๆ แต่คลิป ไอ้ฟุตซอลตัวนี้วันนี้ผมมันไม่ได้ไลฟ์นะครับส่วนใหญ่ผมจะใช้เวลาไปไลฟ์ใน Facebook เพราะว่าแล้วผมค่อยมาอัพไอ้คลิปตัวนั้นนะจากเฟซ แอปที่ผมใช้เนี่ยมันสามารถบันทึกวิดีโอได้ด้วย Camera File Live เนี่ยสามารถบันทึกวิดีโอได้ งั้นผมก็เอาคลิปวิดีโอที่บันทึกมาอัพเข้าYouTube อีกทีนะครับส่วนใหญ่ผมก็ทำอย่างเงี้ย แต่ถ้าบอกกันก็ให้ YouTube มันตรวจสอบเองนะครับถ้าเจอปุ๊บผมก็จะเปลี่ยนส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับมันก็จะ ขึ้นอย่างเงี้ยเราก็เลือกลบเอาง่ายๆนะครับผมจะใช้วิธีนี้มากกว่านะสำหรับใครเจอก็ลองทำตามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้คงจบเพียงนี้ถ้าชอบก็ฝากกด like กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel และแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo นะครับผมสวัสดีครับ